สวัสดีครับ รายการหมีชาแนลนะครับ วันนี้พามาที่ร้านชาวไร่นะครับ มาก็นี่ เขาก็จะมีป้ายยินดีต้อนรับนะครับ อันนี้ผมก็รีวิว เอ่อรอบๆร้านนะครับ บรรยากาศมีที่จอดรถมากมายนะครับ กว้างขวาง ใครที่นำรถส่วนตัวก็นำมาจอดได้เลยนะครับ หน้าร้าน นี่ผมมาตอนกลางวันนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ทางเข้า ก็บรรยากาศร่มรื่นดีครับ หลักๆเลยที่อยากจะเสนอเมนูนะครับ ก็จะมี หอยนางรมกระทะร้อนนะครับ ที่คนส่วนใหญ่สั่งกันค่อนข้างเยอะ อันนี้ปลากระพงราดน้ำปลานะครับ หอมอร่อยสดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาอินทรีสดมากเลยครับ ปลาอินทรีทอด อันนี้ก็จะเป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วงครับ ไฮไลท์นะครับ อันนี้ต้องสั่งครับ อันนี้ก็จะเป็น ปลาหมึกผัดไข่เค็มครับ อร่อยมากๆครับ อันนี้ก็จะเป็นหมึกไข่นึ่งมะนาวครับ ก็จะเป็นไฮไลท์เหมือนกัน อันนี้ไฮไลท์ก็คือไก่ผัดเม็ดมะม่วงครับ เขาทอดได้กรอบพองมากเลยครับ อันนี้ต้องสั่งนะครับ อร่อยมาก ไม่รู้เขาทอดไงกับกรอบ น่าจะเป็นหนังไก่นะครับ อร่อยมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็น เอ่อแกงป่าปลาอินทรีนะครับ อันนี้ต้องสั่งครับ อันนี้ก็จะเป็นเต้าหู้ทรงเครื่องครับ ทุกอย่างนี่คืออร่อยทุกอย่างเลยนะครับ เมนู ใครสนใจก็มากันได้ครับ